อันยอง สวัสดีครับทุกคน 11 ปี ถ้านับเป็นช่วงอายุของคนคนหนึ่ง ก็นานพอให้เด็กที่เพิ่งเกิด โตจนจบชั้นประถม เด็กวัยรุ่นมัธยม โตพอที่จะเรียนจบและหางานทำ และอาจจะนานพอให้วัยทำงาน แต่งงานมีลูก หรือช่วงวัยทอง อาจจะเกษียณตัวเอง อยู่บ้านเลี้ยงหลานไปแล้ว แล้ววันนี้นะครับ โอติ่งจะมาพูดถึง อีกวางซู ชายที่ได้รับความนิยมมากขึ้นอย่างล้นหลาม นับตั้งแต่เขาเข้าร่วมเป็นสมาชิกถาวรในรายการ Running Man ถึงขั้นมีฉายาว่าเจ้าชายแห่งเอเชีย หลายคนหลงรักกวางซู จากภาพลักษณ์ที่ตลกสนุกสนานของเขา แต่ยังมีเหตุผลมากกว่านั้น ที่ทำให้เขากลายเป็นคนดังเกาหลีอีกคนหนึ่ง ที่ได้รับความรักมากมาย ตลอด 11 ปีกับ Running Man มันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานจริง ๆ วันนี้โอติ่งจะมาเล่าถึง 7 ผลงานสุดปัง อีกวางซู จะมีอะไรบ้างไปรับชมกันเลย ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ ผลงานแรก Running Man อีกวางซูเริ่มต้นอาชีพในวงการบันเทิงในปี 2007 จากการเป็นนายแบบมาก่อน ก่อนจะเริ่มมารับงานแสดงเรื่องแรกในซิทคอมเรื่อง Here He Comes และเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากซิทคอมเรื่อง High Kick Through the Roof ที่มีฉากท่าเต้นยุง ซึ่งทำให้กวางซูโดนล้อเลียนมาจนถึงทุกวันนี้ ก่อนที่ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในสมาชิกรายการ Running Man ในปี 2010 ร่วมกับสมาชิกยุคแรกเริ่มนำมาโดย ยูแจซอก คิมจงกุก จีซอกจิน แกรี่ ฮาฮา ซงจุงกิ และซงจีฮิโอ และแจ้งเกิดเต็มตัวจากรายการนี้ Running Man เป็นรายการวาไรตี้ของช่อง SBS รูปแบบรายการเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โดยมีเอกลักษณ์ของรายการคือการแข่งขันดึงป้ายชื่อ ที่เหมือนภาพจำของเหล่าบรรดาแฟนๆรายการ พร้อมทั้งมีแขกรับเชิญหมุนเวียนเปลี่ยนกันมา ทั้งดารานักแสดง นักแสดงตลก ศิลปิน นักร้องไอดอล หรือแม้แต่นักกีฬา รายการ Running Man ยังได้รับความนิยมไปทั่วโลก โดยเฉพาะภูมิภาคเอเชีย และได้รับการแปลไปอีกหลากหลายภาษา และครองใจแฟนๆ มาอย่างยาวนาน อีกวางซู ในช่วงแรกอาจจะไม่โดดเด่นมากนัก แต่เขาก็ค่อยๆ ฉายแววความสามารถของวาไรตี้ ไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องน่าอายของสมาชิก และเขายังเป็นสัญลักษณ์ของการทรยศในรายการ รวมถึงคอยหาโอกาสที่จะเล่นโกงอยู่ตลอดเวลา และเขายังเป็นอีกหนึ่งคนที่โชคร้ายที่สุดในรายการ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมเสี่ยงโชคต่างๆ และมักจบด้วยการโดนลงโทษบ่อยครั้ง พร้อมกับเพลงประจำตัว เพลง Saint Agnes and the Burning Train พร้อมคำพูดติดปาก และเป็นอีกคนที่มักจะโดนจัดการคนแรกๆ พร้อมกับจีซอกจิน จนได้ฉายา พี่น้องอีซี่ พร้อมคำพูดติดปาก
미친놈 진짜.
และที่กล่าวมาทั้งหมดทำให้เขาเป็นคนหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเอเชียจนได้รับฉายาว่าเจ้าชายแห่งเอเชียและยังมีฉายาอื่นๆ เช่น กวางวาตาน หรือยีราฟเป็นต้น จากผลงานใน Running Man ทำให้เขาได้รับรางวัลมากมายทั้ง New Star Award ในปี 2010 Best Newcomer Award in Variety ในปี 2011 Excellent Award in Variety ในปี 2014 และ 2016 Best Couple Award ร่วมกับจอห์นโซมิน Best Bromance ร่วมกับคิมจงกุก Popularity Award และ Golden Content Award ร่วมกับสมาชิกทุกคนเป็นต้น และรายการนี้เองทำให้เกิดการพบกันของเขาและอีซอนบินจนสุดท้ายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้รับการเปิดเผยว่าทั้งคู่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ และกวางซูยังได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ ทั้งในแฟนมีตติ้งรวมถึงคอนเสิร์ตครบรอบ 10 ปีของ Running Man ก่อนที่ล่าสุดจะตัดสินใจยุติบทบาทกับรายการ โดยให้เหตุผลในเรื่องของสุขภาพ และอยากพักรักษาตัวหลังจากได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เมื่อปี 2020 และเพิ่งออกอากาศตอนสุดท้ายไปวันที่ 13 มิถุนายน ผลงานสุดปังอันที่ 2 ซีรีส์เรื่อง It's Okay That's Love ถ้ารักกันมันก็โอเค ซีรีส์เมโลดราม่าการแพทย์ที่เล่าเรื่องถึงจางแจยอน นักเขียนนิยายแนวสืบสวนสอบสวนชื่อดัง และยังเป็นดีเจรายการวิทยุที่ทั้งหล่อและเก่ง แต่เขากลับเป็นโรค ย้ำคิดย้ำทำและนอนได้แค่ในอ่างอาบน้ำของเขาเท่านั้น จนได้มาพบกับจีแฮซู จิตแพทย์สาวที่เป็นโรคกลัวความผิดหวัง จากความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิง จากเหตุการณ์ฝังใจในตอนที่เธอเห็นแม่ของเธอนอกใจพ่อ ความรักของทั้งคู่จะจบลงอย่างไร ลองไปหารับชมกันได้นะครับ เรื่องนี้อีกวางซูรับบทเป็นพักซูกวาง พนักงานคาเฟ่ที่ป่วยเป็นโรคตูเรตซินโดรมซึ่งจะมีอาการความผิดปกติทางการกระตุกของกล้ามเนื้อ และมักส่งเสียงโดยไม่ตั้งใจ เรื่องนี้ยังได้คู่กับอีซองคยองด้วยนะ กวางซูถ่ายทอดการแสดงออกมาได้ดีมากๆ จนได้รับรางวัล Excellent Award Actor ใน Korea Drama Awards Popular Star Award ของ APAN Star Awards Special Award และรางวัล Actor in a Mini Series ในงาน SBS Drama Awards ในปี 2014 ผลงานเรื่องต่อมา ซีรีส์เรื่อง The Sound of Your Heart ครอบครัวจิตหลุด เพี้ยนสุดหัวใจ ผลงานซีรีส์จาก Netflix ที่สร้างมาจากเว็บตูนชื่อดัง สารพัดจิตหลุดสุดหัวใจ เรื่องนี้อีกวางซูจะได้โชว์ทักษะการแสดงที่ทุกคนได้ดูจะต้องฮากลิ้งอย่างแน่นอน โดยอีกวางซูรับบทเป็นโจซอก พระเอกของเรื่อง The Sound of Your Heart นำเสนอเรื่องราวที่นักเขียนเว็บตูนโนเนมชื่อ โชซอก เขาเป็นคนหลงตัวเองมาตั้งแต่สมัยเรียนและคิดว่าตัวเองหล่อมีความสามารถ แต่ความเป็นจริงนั้นตรงข้ามกันทุกอย่าง เขามักจะเอาชีวิตประจำวันในครอบครัวเพี้ยนๆของเขา มาเป็นต้นแบบในการวาดเว็บตูน ครอบครัวที่มักจะมีกิจกรรม และการกระทำที่เพี้ยนๆอยู่เสมอ ทั้งการแกล้งกันภายในครอบครัว บางทีก็เหมือนคนบ้าสติหลุด เนื้อเรื่องอาจจะไม่ค่อยต่อเนื่องกัน เน้นปล่อยมุกตลก เป็นเรื่องที่เอาฮาไว้ก่อน แต่ก็พอจะมีฉากให้ซึ้งอยู่บ้าง เรียกได้ว่าเรื่องนี้ อีกวางซูใส่เต็มทุกบทบาท ไม่ว่าจะฮาหลุดโลก หรือซีนอารมณ์เขาก็ทำได้ เรื่องนี้ได้นักแสดงรับเชิญชื่อดังมาร่วมสร้างสีสันในหลายๆตอน เช่น ซงจุงกิ
한 1년 하다 보면 소재 떨어져서 힘들어 죽어. 그래서 이번에 휴재하고 여행이나 갈라고. 너도 뭐.
คิมเซจอง และคิมจงกุกเป็นต้น
네 얼굴보다 훨씬 낫거든? 아유, 아유, 아, 나 정말. 아유, 아유.
รวมถึงนักแสดงนำอย่างจองโซมิน ผู้มารับบทบาทแอบง เพื่อนสมัยเรียนของโจซอก ซึ่งเขาคิดว่าเธอชอบเขาเพราะชอบช่วยเหลือเขาอยู่บ่อยๆ แต่ความจริงไม่ใช่อย่างที่เขาคิด และตัวละครสำคัญอีก 3 คนในครอบครัวตระกูลโจอย่างโจจุน พี่ชายของโจซอก พนักงานบริษัทแห่งหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นคาสโนวาซึ่งทุกคนเห็นต่างไม่มีใครเชื่อว่าเป็นโจชอนกวางพ่อของโจซอก ชายผู้เปิดร้านไก่ทอดของตัวเอง แต่กลับไม่มีลูกค้าเลย และยังทำอาชีพเสริมต่างๆ แต่ไม่ประสบความสำเร็จสักอย่าง และสุดท้าย ควอนจองควอน แม่ของโจซอก รับบทโดยคุณแม่ตลอดกาลอย่างคิมมีคยอง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นคนปกติที่สุดในครอบครัวนี้หรือเปล่าสำหรับใครที่เครียดอยู่ ดูเรื่องนี้รับรองได้ว่าขำ หัวเราะหายเครียดแน่นอน เรื่องนี้มีทั้งหมด 10 ตอน ตอนละประมาณ 20 นาที ไปรับชมกันได้ทาง Netflix ผลงานเรื่องต่อมา Life ซีรีส์ในปี 2018 เรื่องนี้จะเล่าถึงชีวิตตำรวจในเครื่องแบบ ในฐานะตัวเอกของซีรีส์เกาหลี เพราะโดยทั่วไปเรามักจะได้เห็นตำรวจที่ทำหน้าที่นักสืบทำการสืบคดี หาหลักฐาน จับผู้ร้าย ทำงานเท่ๆ มีฉากบู๊แอคชั่น และความฉลาดในการวิเคราะห์คดี แต่ในมุมเล็กๆของซีรีส์เหล่านั้น บางครั้งเราจะได้เห็นตำรวจในเครื่องแบบที่มาในรถตำรวจ และต้องมาถึงที่เกิดเหตุก่อนกลุ่มนักสืบคอยกันคนออกจากพื้นที่ ในซีรีส์เรื่องนี้ช่วยให้เราได้เข้าใจชีวิตของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งงานบริการชุมชนต่างๆ การตั้งด่านตรวจ การควบคุมเหตุจลาจล การบุกตรวจสถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืน หรือกระทั่งหน้าที่การหามคนเมาข้างทาง ไปพักให้ส่างเมาที่สอนอ งานที่เราอาจคิดไม่ถึงว่ามีเรื่องลำบาก ทั้งกายและใจมากแค่ไหน มีอันตราย และต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจมากเพียงใด งานตำรวจที่แม้แต่ตำรวจด้วยกัน ก็ยังไม่ให้ค่า มองว่าเป็นเพียงงานธรรมดา ไม่เท่ ไม่ได้ทำคดีน่าตื่นเต้น แต่ตำรวจกลุ่มนี้แหละ ที่อยู่ใกล้กับประชาชน และดูแลอยู่เคียงข้างในยามฉุกเฉินอย่างแท้จริง เรื่องราวชีวิตของพวกเขาจะถูกนำมาให้เราชมเป็นแบบพระเอกนางเอกกันบ้าง เรื่องนี้อีกวางซูมารับบทเป็นพระเอกของเรื่อง เจ้าหน้าที่ตำรวจยอมซังซูที่เลือกเข้ามาสอบเป็นตำรวจ หลังจากที่ถูกหลอกให้ทำงานในบริษัทปลอม ที่หลอกเอาเงินพนักงานและผู้ร่วมลงทุน หลังจากเห็นโปสเตอร์เปิดสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ตัดสินใจทุ่มเทชีวิตกับการอ่านหนังสือ เพื่อเตรียมสอบจนในที่สุดเขาก็สอบได้ แต่เขายังต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่อย่างการฝึกในโรงเรียนตำรวจ หรือแม้กระทั่งเมื่อต้องออกมาเป็นเด็กฝึกในสอนอก็ยังต้องมามีปัญหากับรุ่นพี่อีก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความเครียดมากที่สุดในเรื่อง ด้วยความคาดหวังกับตัวเองสูง และกดดันตัวเองว่าจะต้องไม่พลาด และทำได้ดีที่สุด ซึ่งกวางซูถ่ายทอดบทบาทได้ดี และมีพลังมากๆ สามารถลบภาพจำฮาๆและทำให้เราดราม่ากับตัวละครได้ นอกจากนี้นางเอกของเรื่องจองยูมีที่มารับบทเป็นตำรวจสาวน้องใหม่ฮันจองโอ อีกหนึ่งตัวละครที่จะมาถ่ายทอดมุมมองสุดวุ่นวายของตำรวจสายตรวจหญิงในสอนอแห่งนี้ นอกจากนักแสดงรุ่นเล็กที่เป็นตัวแทนของเด็กใหม่ที่ยังไม่เข้าใจถึงความยากลำบากหรือการทำงานจริงๆ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ยังมีนักแสดงรุ่นพี่ที่มารับบทเป็นตำรวจที่มีประสบการณ์ทำงานหลายปี ที่ยังมีหน้าที่ของการเป็นสามีภรรยา หรือพ่อแม่ที่มีลูกต้องรับผิดชอบด้วย โดยได้นักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่างแบจองอก และแบซังอูมารับบทคู่สามีภรรยาลูกสองที่กำลังพบกับวิกฤตชีวิตคู่ ถึงขั้นว่าอาจจะมีการหย่าร้าง โดยฝ่ายสามีโดนลดขั้นจนต้องมาทำงานสายตรวจ และภรรยาทำงานในส่วนงานฝ่ายคดีสตรีและเยาวชน เรื่องนี้จะพาเราไปเข้าใจกับชีวิตและตัวตนของอาชีพเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจในเครื่องแบบมากขึ้น โดยเราสามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix ผลงานต่อมา Inseparable Bros ภาพยนตร์สุดอบอุ่นหัวใจ เล่าเรื่องราวของเซฮาและทงกู ทั้งคู่เป็นเด็กพิการที่ถูกรับเลี้ยงโดยสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าในโบสถ์เซฮาประสบอุบัติเหตุตั้งแต่ตอนยังเด็กที่ทำให้เขาอัมพาตไปทั้งตัว ต้องใช้ชีวิตบนวีลแชร์ และต้องมีคนดูแลตลอดทั้งป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่เขาเป็นคนที่ฉลาดมากๆ ทางด้านทงกู ซึ่งรับบทโดยอีกวางซู เป็นเด็กที่เติบโตมาด้วยกัน เขามีอายุน้อยกว่า แต่กลับมีพัฒนาการทางสมองที่ไม่สมบูรณ์ แต่เขาทดแทนมันด้วยร่างกายที่แข็งแรง สูงใหญ่ และว่ายน้ำเก่ง ครั้งแรกที่เจอกัน เซฮาช่วยทงกูจากการถูกรังแก ทงกูจึงนับถือเขาเหมือนพี่ชายแท้ๆ และเป็นคนคอยดูแล คอยเข็นวีลแชร์ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันมานานกว่า 20 ปี จนกระทั่งบาทหลวงพักที่ดูแลทั้งคู่เสียชีวิต เซฮาและทงกูจึงต้องดิ้นรนหาเงินเพื่ออยู่รอด เลยตัดสินใจใช้วิธีหาเงิน จากคนที่ต้องการชั่วโมงงานอาสาเพื่อสังคม โดยจะให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปถ่ายคลิป สร้างภาพ ป้อนข้าวป้อนน้ำ ดูแลน้องๆในศูนย์ และออกใบรับรองให้ ก่อนจะถูกจับได้โดยเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายดูแลสวัสดิการคนด้อยโอกาส จนทุกคนต้องแยกย้ายไปอยู่ที่อื่นๆ และศูนย์สวัสดิการนี้กำลังจะถูกทุบทิ้ง เขาจึงเปลี่ยนแผนให้ทงกูที่ชอบว่ายน้ำไปแข่งชิงเงินรางวัล และกะจะให้เป็นข่าวที่ส่งผลบวกให้ศูนย์ยังไม่โดนทุบทิ้ง และเขาได้มาเจอกับมีฮยอนครูฝึกประจำสระว่ายน้ำมาช่วยสอนให้ทงกูพอแค่นี้ดีกว่าไม่อยาก spoil เยอะ อยากให้ทุกคนไปดู เรื่องนี้ดีมากจริงๆ ครบรสทั้งตลก ซึ้งบ่อน้ำตาแตก กวางซูก็แสดงดีมาก เช่นเดียวกับชินฮาคยุน ทั้งคู่ถ่ายทอดตัวละครหลักออกมาได้ดีจริงๆ เรื่องนี้ยังทำให้อีกวางซูได้รางวัล Popular Star Award จาก Blue Dragon Film Award ครั้งที่ 40 และ Best Supporting Actor สาขาภาพยนตร์จากงานแบ็กซังอาร์ต Award ครั้งที่ 56 อีกด้วย
나의 특 별한 형제 이 광수 님 축하드립 니다.
축하합니다.
ผลงานเรื่องต่อมา ภาพยนตร์เรื่อง The Accidental Detective 2 In Action ภาพยนตร์ภาคต่อสุดปังที่นำแสดงโดย ควอนซังอูและซองดงอิล ซึ่งในภาคนี้ อีกวางซูมารับบทนำด้วย และเป็นการร่วมงานกันอีกครั้งของกวางซูและดงอิล เรื่องราวของคังแทมัน เจ้าของร้านเช่าหนังสือพ่อลูกอ่อนที่ชื่นชอบเรื่องสืบสวนสอบสวน และตำนานตำรวจสุดเก๋าโนแทซูที่ลาออกจากงานตำรวจมาเปิดสำนักงานนักสืบเอกชนก่อนที่ทั้งคู่จะได้มาเจอกัน และร่วมไขคดี ซึ่งในภาค 2 นี้ทั้งคู่ได้มาทำงานร่วมกันเป็นหุ้นส่วนของสำนักงานนักสืบ และได้มีตัวละครใหม่อย่างยอชิ หรือฉายานายตั๊กแตน ซึ่งรับบทโดยอีกวางซู นักสืบไซเบอร์สุดเพี้ยน แต่กลับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไอที เขาสามารถดักฟัง แฮกข้อมูล รวมถึงติด GPS ซึ่งเป็นความสามารถที่เขาได้มาจากโอเทโลซินโดรมหรืออาการขี้หึงขี้หวงมากจนเกินเหตุ และชอบคิดว่าตัวเองถูกนอกใจ ทั้ง 3 คนช่วยกันตามไขปริศนาการตายที่มีเงื่อนงำ เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปหารับชมกันได้นะครับ เรื่องนี้อีกวางซูยังได้รางวัล Best Popular Star Award จาก 2018 Korea Best Star Award อีกด้วย ผลงานสุดท้าย Busted จับให้ได้ไล่ให้ทัน เป็นผลงานต้นฉบับของ Netflix ที่สร้างร่วมกับซังซัง บริษัทเกาหลีใต้ ซึ่งรับผิดชอบงานด้านการผลิตออกรายการชื่อดัง เช่น X-Men Running Man และ Family Outing เป็นต้น ซึ่งรายการนี้นำมาโดยนักแสดงชาวเกาหลีล้วน นำโดยยูแจซอก อันแจอุก คิมเซจอง คิมจองมิน โอเซฮุน พักมินยอง อีซึงกิ และอีกวางซู พร้อมทั้งมีแขกรับเชิญผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาอีกหลายคน โดยมีเป้าหมายคือการสร้างรายการให้เป็นที่นิยมในเกาหลีใต้ และสามารถเฉิดฉายได้ในเวทีระดับโลก จุดเด่นของรายการนี้คือ การไขปริศนาต่างๆ รวมถึงการทำภารกิจต่างๆ โดยจะมีทั้งหมด 3 ซีซั่น ซึ่งอีกวางซูจะเป็นตัวหลักในซีซั่นแรก ก่อนจะกลับมาเป็นตัวหลักอีกครั้งในซีซั่นที่ 3 ในรายการกวางซูก็ยังคง top form เช่นเคย ใครที่ชื่นชอบวาไรตี้สืบสวนสอบสวน ไขปริศนา ห้ามพลาด สนุกมากไปหารับชมกันได้ทาง Netflix เป็นไงบ้างครับกับ 7 ผลงานสุดปัง อีกวางซู ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งนักแสดงที่ครบเครื่องจริงๆ ทั้งภาพยนตร์ วาไรตี้ ซีรีส์ เขาทำได้หมด ทุกคนชอบเรื่องไหนกันบ้าง และอย่าลืมติดตามผลงานต่อๆไปของอีกวางซูกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ใครอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรอีก คอมเมนต์บอกกันได้ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ทุกช่องทางของเรา กด Subscribe ช่องโอติ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อันยอง